สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้2 ทุ่ม 20 กว่านาทีครับ 15 พฤษภาคม 2567 นำข่าวอสม.มาเล่าให้ฟังครับ นายสมศักดิ์ เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เดินหน้าจะออกกฎหมาย เดินหน้าผลักดันจะให้มีการออกกฎหมายสร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องอสม.ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักสารนิเทศกระทรวงสาธารณสุขวันนี้ได้ขึ้นข่าวว่า ดีเดย์ส่งค่าบริการใหม่เข้าบัญชีอสม.ทั่วประเทศ สมศักดิ์เดินหน้า ออกกฎหมายสร้างความยั่งยืน วันนี้ครับ 15 พฤษภาคม 2567 นะครับได้มีการลงข่าวโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับสำนักสารนิเทศสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขลงข่าวว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแถลงดีเดย์อสม.ทั่วประเทศรับค่าบริการอัตราใหม่ 2,000 บาท พร้อมตกเบิกย้อนหลัง 6 เดือนตอบแทนความเสียสละดูแลสุขภาพประชาชน ภาระงานที่เพิ่มมากขึ้นส่งเสริม การทำงานระบบสุขภาพปฐมภูมิให้เข้มแข็งเดินหน้าออกพรบอสม.สร้างความยั่งยืน วันที่ 15 พฤษภาคม 2567 ที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ นายสมศักดิ์ เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขร่วมแถลงข่าวการยกระดับค่าบริการสู่สมาร์ทอสม.โดยมีผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเข้าร่วม นายสมศักดิ์กล่าวว่าระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิถือเป็นด่านแรกในการดูแลสุขภาพประชาชนการจะสร้างระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิให้มีความเข้มแข็งประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมและเป็นธรรม อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน กว่า 1,70,000 คนเป็นกำลังสำคัญเข้ามามีส่วนร่วมช่วยเหลือประชาชนให้มีสุขภาพดีขึ้น มากกว่า 4 ทศวรรษ จนเป็นที่ยอมรับจาก นานาชาติว่าเป็นประเทศที่มีระบบ สาธารณสุขที่เข้มแข็งทั้งนี้ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2552 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ โครงการส่งเสริมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเชิงรุกโดยสนับสนุนเงินค่าบริการสำหรับอสม.คนละ600 บาทต่อเดือนเพื่อส่งเสริมบทบาทการทำงานของอสม.ต่อมาปี 2511 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้เพิ่มค่าบริการอสม.เป็น 1,000 บาทต่อคนเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมในขณะนั้น นายสมศักดิ์กล่าวต่อว่าอย่างไรก็ตามจากบริบททางสุขภาพที่เปลี่ยนไปทำให้บทบาทของอสม.ปรับเปลี่ยน เพิ่มขึ้นไปตามด้วย อาทิเป็นหมอคนที่ 1ดูแลคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุการติดตามหญิงตั้งครรภ์เข้าถึงยาเม็ดเสริมไอโอดีนการติดตามผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดในชุมชนและการเป็นอสม.ไรเดอร์ส่งยาให้แก่ประชาชนเป็นต้นประกอบกับอัตราค่าครองชีพที่สูงขึ้นดังนั้นรัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขของประเทศให้มีคุณภาพ มีความยั่งยืนควบคู่ไปกับการสร้างรายได้จากทุกมิติในปี 2567 คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบให้เพิ่มค่าบริการให้กับอสม.เป็น 2,000 บาท เพื่อส่งเสริมสนับสนุนบทบาทของอสม.ในการจัดบริการสุขภาพปฐมภูมิขั้นพื้นฐานในชุมชน รวมทั้งเป็นการสร้างขวัญ กำลังใจให้แก่อสม.ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ โดยวันนี้อสม.ที่ปฏิบัติงานในช่วงตุลาคม 6 ถึงมีนาคม 67 เป็นระยะเวลา 6 เดือน จะได้รับการโอนเงินค่าบริการตกเบิกเข้าบัญชีธนาคารของพี่น้องอสม.จำนวน 6,000 บาท และได้รับการโอนเงินค่าบริการสำหรับเดือนเมษายนอีก 2,000 บาท เป็น 8,000 บาท และเดือนต่อๆไปอสม.ก็จะได้รับคนละ 2,000 ต่อเดือน ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกรมบัญชีกลาง พัฒนาระบบการเบิกจ่ายเงินค่าบริการให้กับอสม.ผ่านระบบ e-social Welfare และได้รับความร่วมมือจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำนวยความสะดวกในการโอนเงินเข้าบัญชีอสม.ทุกคน กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายยกระดับค่าบริการ สู่สมาร์ทอสม.รวมถึงการพัฒนาระบบ อาสาสมัครสาธารณสุขให้มีความยั่งยืน โดยการออกพระราชบัญญัติอสม.เพื่อรองรับสถานภาพ การพัฒนาศักยภาพ รวมทั้งสิทธิประโยชน์ของพี่น้องอสม.ให้มีความเหมาะสม พร้อมที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการสุขภาพของชุมชน และหนุนเสริมนโยบายของรัฐบาลโดยเฉพาะนโยบายยกระดับ 30 บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ด้วยการนำเทคโนโลยีมาใช้ทั้งเชื่อมข้อมูล การนัดพบแพทย์ออนไลน์ การแพทย์และเภสัชกรรมทางไกล นายสมศักดิ์กล่าว ด้านนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าอสม.มีกำเนิด ขึ้นในปี 2521 เป็นกลไกภาคประชาชน ที่สำคัญของระบบสาธารณสุขไทยที่ร่วมขับเคลื่อนงานเคียงคู่กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทำให้บริการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานดำเนินการไป ได้อย่างครอบคลุมและทั่วถึงตามหลัก Universal Health Coverage ซึ่งปัจจุบันมีอสม.ครอบคลุม ทุกหมู่บ้านจำนวนกว่า 1,070,000 คน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งอสม.โดยเฉพาะช่วงที่เกิดวิกฤตทางสุขภาพอาทิการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ผ่านมาทำให้ทั่วโลกยอมรับถึงพลังจิตอาสาของอสม.ในการเป็นนักจัดการสุขภาพชุมชน โดยเป็นผู้นำด้านสุขภาพและช่วยเหลือดูแลสุขภาพของพี่น้องในชุมชน กระทรวงสาธารณสุขจึงมีพัฒนาการศักยภาพอสม.ทั่วประเทศอย่างทั่วถึง เติมองค์ความรู้และทักษะในการทำงาน เพื่อให้ทันกับโรคและบริบททางสังคม และสุขภาพที่เปลี่ยนแปลงไป ปัจจุบันได้ยกระดับให้ทุกคนเป็นสมาร์ทอสม.ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นเครื่องมือในการทำงาน ช่วยให้ติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็ว รับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ได้อย่างทันท่วงที และรายงานผล การให้บริการสุขภาพขั้นพื้นฐาน ในพื้นที่ได้อย่างถูกต้องครบถ้วนแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากขึ้นสอดรับกับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขที่พัฒนาไปสู่ ระบบสุขภาพดิจิทัลรวมถึงพัฒนาสิทธิประโยชน์ของอสม.เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานและตอบแทนคุณความดีในการทำหน้าที่ด้วยความทุ่มเทเสียสละไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการด้านการรักษาพยาบาลกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์การศึกษาต่อยอดในหลักสูตรด้านสาธารณสุขเป็นต้น ทั้งหมดก็คือข้อมูลข่าวสารที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ลงข่าว นะครับข่าวของสำนักสารนิเทศสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็นำมาอ่านให้กับพี่น้องอสม.ได้รับรู้รับทราบวันนี้ครับ มีข้อมูลข่าวสารอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับพี่น้องอสม.ก็จะนำมาเล่าให้ฟังเป็นประจำอย่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ